กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมานะครับ 0 9 4 7 5 7 0 5 5 6 นะครับพี่ครับพี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับแค่ โทรมาหาผมและเมมชื่อผมนะครับเดี๋ยวไลน์มันก็เด้งขึ้นแล้วนะครับพี่มาครับเดี๋ยวมาดูกันต่อจาก EP ที่แล้วนะครับพี่เอาใบประกาศงานพิโลกนะครับงาน กำแพงเพชรมาแล้วครับพี่ใครเช่าพักที่หลงมันไปครับทักมาหาผมหน่อยผมจะได้ส่งใบประกาศไปให้นะจ๊ะ มาครับพี่ เดี๋ยวมาดูกันองค์แรกก่อนเลยเนาะ EP นี้ครับพี่ นี่ครับพี่ อันนี้เต่าหลวงพ่อเงินนะนี่ครับน่าใช้นะพี่เครื่องรางชั้นหนึ่งเลย เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นี่ครับ นี่ครับองค์นี้ถ้ามีสะดือแบบนี้นะ เอาไปหลวงพ่อเงินนะพี่เขาว่าสะดือครับบางคนก็เรียกว่าเดือยนี่ครับ ก็เก่าแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ราคาแบ่งปันนะครับผมเอา600 บาท600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้นี่ครับพี่พับปิดตาหลวงพ่อปาน นี่ครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อปานเขาอ้อครับพี่นี่ครับ เนื้อปึ๊กปึ๊กเลยพี่นี่ท้องเหลืองก็เก่าครับพี่นี่ครับ เนื้อหานี่ปึ๊กปึ๊กเลยพี่ นี่ครับ ผมเอา600 บาทครับพี่600 บาทจ้ะ นี่ครับพี่โอ้โหนี่สวยครับพี่ เอาไหมพี่นะ เห็นไหม นี่ครับพี่ น่าใช้นะพี่นะผมมีแบบติดรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย สวยๆแต่ว่าองค์นี้เพิ่งได้มาสวยกว่าเยอะ นี่ครับพี่ เห็นไหม ปรับไหมครับพี่ขอปรับไฟหน่อย นี่อ่ะ เห็นไหมพี่ มีกระหนกสวยมากนี่ครับพี่ ไม่มีบินมีกระเทาะเลยพี่ ไม่แห่เพิ่งได้มา นี่ครับ นี่ครับพี่ ผมเอา600 บาทพี่นี่ครับ นี่ครับกุลุทุ่งเศรษฐีนี่ครับพี่นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า แล้วผมมีองค์พี่สองหน้านะ นี่ครับนี่ครับ นี่ก็สวยไม่แพ้กันนี่เป็นสองหน้านะพี่เพิ่ง จะได้มาเนี่ยครับเขาว่าหายากมากนี่ครับ สองหน้า นี่ครับพี่สองหน้าครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่สองหน้าผมเอา600 บาทนะครับพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทจ้า นี่ครับอู่ทองเนื้อชินเงิน นี่ครับพี่ เลี่ยมเงินนะพี่นะ อู่ทองเนื้อชินเงินครับพี่เลี่ยมเงินครับพี่นี่ครับ พระกุ อู่ทองเนื้อชินเงินครับพี่สวยๆแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับพี่ ผมเอาราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะนี่ครับ 1,500 บาทครับพระเลี่ยมเงินพี่อู่ทองพระกุไม่ควรพลาดพระกุไม่ควรพลาดจ้ะพี่นี่ครับ น่าใช้มากครับพี่ดำปึ๊ดเลยเห็นไหม นี่ครับ อู่ทองครับพี่ 1,500 บาทนะครับชอบพี่โทรมาเลยชอบพี่โทรมาหาผมนะ นี่ครับพี่แล้วนี่โอ้โหนี่ก็สวยครับพี่ นี่ครับนี่พระเลี่ยมทองเก่ามาพี่ นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะพี่นะพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำ สวยงามมากอ้วนตึ๊บเลย นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ สวยครับ พระเลี่ยมทองเก่ามาครับพี่ นี่เลยครับพี่สวยมาก สวยมากเลยพี่ สวยมากเลยจ้ะ นี่ปู่ทวด นี่รอยกระแทกเห็นไหมพี่ นี่รอยกระแทกรอยปั๊ม นี่ข้างนี้มีรอยกระแทกรอยปั๊ม นี่ครับพี่ นี่ครับ ผมเอา700 บาทพี่700 บาทครับพระเลี่ยมทองเก่ามาครับพี่700 บาทจ้า700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับวัดสุทัศน์ที่ น้ำเต้าเล็ก นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ วัดสุทัศน์ครับพี่พระชัยวัดพิมพ์น้ำเต้า น้ำเต้าตรง น่าใช้เลยพี่นะ นี่ครับ สวยงามมากครับพี่600 บาทจ้ะพี่600ครับพี่ พระปิดตาหลังแบบครับเนี่ย หลวงพ่อเฮียงวัดป่า นี่ครับปิดตาหลังแบบหลวงพ่อเฮียงวัดป่า นี่ครับพี่ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะครับพี่ นี่ครับอันนี้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว นี่ครับ พิมพ์ปั้นสวยงามนะพี่นะ นี่ครับ สวยมากเก่ามากครับพี่ผมเอา600 บาทเหมือนกันพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะพี่ องค์นี้ก็ นี่ครับพับปิดตาครับพี่นี่ครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเฮียงเหมือนกันนะพี่นะหลวงพ่อเฮียงวัดป่าครับพี่เนี่ยครับพับปิดตาห้าเหลี่ยม หรือหกเหลี่ยมนี่แหละครับ1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยม พับปิดตาหกเหลี่ยมหลวงพ่อเฮียงวัดป่า600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะครับ นี่ครับพี่ นี่วัดสุทัศน์นี่ทำน่าใช้มาก ชินราชวัดสุทัศน์ครับมค1ท่านเจ้าพระคุณศรีสน นี่มค1ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ600 บาทนะน่าใช้ครับพี่600 บาทจ้าโอ้โหโอ้ยโอ้ยโทษทีครับนี่สายสมเด็จไม่ควรพลาด พี่ดูเห็นไหม บางขุนพรหมพี่คิกุนี่ที่สวยเลยพี่ นี่บางขุนพรหมครับ หลังป่าแต่มาหลังป่าละพี่เลยคิกุ นี่ครับ กุกเก่าแล้วผมดูเป็นกุกเก่าพิมพ์พระประธานนะพิมพ์ใหญ่นะเนี่ยฮะ นี่ครับ ฟองเต้าหู้เต็มเลย ผมเอา600 บาท นี่ครับนางกวักหลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขาหล่อโบราณพี่เก่าๆแบบนี้ ครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา600 บาทพี่ นางกวัก กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภกวักนะเมตตามหานิยมนี่ครับ600 บาทจ้า นี่ครับเลี่ยมเก่าๆสวยๆจมูกชมพู่เห็นไหมพี่นี่ครับ นี่ยิ้มหวานๆพิมพ์นิยมนะพี่นะ นี่ครับพิมพ์นิยมครับหลวงพ่อเงินครับเลี่ยมเก่าโบราณนะพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆพี่ นี่ชอบนี่พิมพ์นิยมนะครับพี่สวยมากเก่ามากครับ600 บาทนะพี่นะ เลี่ยมโบราณโบราณแบบนี้เลยพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมจ้า600 บาทนะจ๊ะ อันนี้หลวงพ่อพระคงนะพี่พระคงลำพูน เนื้อละเอียดเนียนตาเลยพี่นี่เขาเลี่ยมเก่ามาแล้วสงสัยว่าเจ้าของทำห่วงหักเขาก็ไปเลี่ยมพลาสติกทับอีกที นี่ครับ นี่ครับพี่น่าใช้นะสวยงามมาก นี่ ผมเอา600 บาท600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับน่าใช้มากครับพี่ เสือหลวงพ่อปานครับ มีตัวเดียวพี่นี่ตาเป็นลูกเต๋าเห็นไหมพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่จานเต็มเลย นี่ครับตัวนี้1,200พี่ 1,200ลดไม่ได้นะ ขายต่ำกว่าทุนแล้วพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ 1,200 มีอยู่ตัวเดียวครับพี่เสือหลวงพ่อปานครับ 1,200 ครับพี่ชอบไปโทรมานะพี่นะ อันนี้ครับพระผงสุพรรณ นี่ครับพี่มี3 เม็ดข้างเห็นไหม นี่ครับ พระผงสุพรรณครับพี่ร้อยตัดตอก นี่ครับเป็นเนื้อดินกองเลยพี่นะหลังรอยมีนิ้วมือกด ตรงสูตรตรงตำราครับพี่นี่ครับ อกเป็นงวงช้างเนี่ยพี่แขนอ่อน นี่ครับ หูยาวสั้นยาวไม่เท่ากัน นี่ฮะ ตามตำราเลยพี่600 บาทครับ600 บาทนะพี่นะนี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง โคตรสวยเลยพี่ นี่ครับ นี่พระชัยวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังโคตรเก่าโคตรสวยเลยพี่นี่ครับ นี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ นี่ฮะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ โอ้สนิมน้ำหมากขึ้นเต็มเลย นี่ครับพี่600 บาท600 บาทจ้ะพี่ มีคดส้มปล่อย หรือบางคนเขาเรียกว่าคดกระถินกลายเป็นหินหมดแล้วพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่กลายเป็นหินหมดแล้วครับพี่600 บาท600 บาทจ้ะพี่จ๋า เอ้ยเป็นตะกรุดเงินอาจารย์นอง พี่ดูนะตะกรุดเงินอาจารย์นองนะพี่ นี่ครับ แล้วตะกรุดเงินกงจักรนารายณ์หรืออะไรนี่แหละมั้งฮะนี่ครับ เป็นตะกรุดเงินอาจารย์นองครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นอนหนูมียันนอนหนูเนี่ยโคดนอนหนูอาจารย์นองครับเป็นตะกรุดเงินครับพี่ นี่ครับ ดอกนี้ผมเอา900 บาทเป็นตะกรุดเงินนะพี่นะตะกรุดเงินอาจารย์นองนะครับพี่ อาจารย์นองวัดทรายขาวครับผมเอา900 บาทจ้ะพี่ นี่ พระพุทธชินราชนี่วัดสุทัศน์นะพี่นะสวยมากครับนี่ นี่ครับ2485นี่ครับพี่ น่าใช้ครับพี่เก่าปึ๊กเลยเนี่ยโคตรกงจักรธรรมจักรนี่ครับวัดสุทัศน์ครับพี่ สวยมากครับ นี่ครับนี่ ท่านสังฆราชแพร นี่ครับเก่าสวย นี่ครับพี่600 บาท600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับ โอ้โหนี่ก็สวยนี่พี่นี่พิมพ์นิยมเลยพี่ พิมพ์มือรองนะพี่นะนี่มือรองสวยมาก นิยมพิมพ์มือรองครับพี่สวยงามเก่าสวยนี่ครับ สวยแล้วคมเนี่ยคม สวยมากครับพี่เนี่ยเอา600 บาท600 บาทครับพี่ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับพี่ นี่ครับ600 บาทครับ600 บาทนะพี่นะ600 บาทจ้า นี่ทองรูปบวบครับพี่ปุหนัง อยุธยานี่ครับพี่เนื้อทองรูปบวบ6นี่ครับเนื้อทองรูปบวบครับพี่สุดยอด สวยสดงดงามนะครับพี่อันนี้ครับพี่เอา700 บาท700 บาทครับพี่นี่ครับพระปูหนังครับพี่เนื้อทองรูปบวบ700 บาทจ้ะพี่700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วนี่ครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่พิมพ์ใหญ่ทรงพลนี่ครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่าแบบนี้เลยพี่ แบบนี้แหละครับ นี่ครับผมเอา600 บาทพี่600 บาทครับเนื้อกระเบื้องเคลือบนะพี่นะ ให้พร้อมกรอบแบบนี้เลยพี่ กรอบเก่าโบราณครับ600 บาท600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ นี่สวยสดงดงามครับปกโพเนื้อดินนะพี่นะลงชาติแดง นี่ครับลงรักลงทองสวยๆแบบนี้เลยพี่เป็นเนื้อดินยกต้นนะพี่นะนี่ครับพี่ผมเอา600 บาทพอเพราะว่าไม่ได้ส่งประกวดนะพี่นะเดี๋ยวเพิ่งได้มาใหม่ครับ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่ สวยไหมสวยมาก600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับนี่ก็เพิ่งได้มา นี่ครับ ยากหน่อยว่า พิมพ์นี้ครับ เนื้ออัปปาก้าเงี้ยจังไฟก็ นี่คอแอล นี่เป็นพิมพ์คอแอลครับพี่ปี15นี่ครับพี่ผมเอา900 บาท900 บาทพี่900 บาทครับเอา900 บาท นี่2497 600 บาท600 บาทครับพี่เดี๋ยว EP นี้ต้องกราบสวัสดีครับ